Yeah.
อ่า แล้วนี่ครับ นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ นี่นี่ข้างใต้ เขียนว่า look on my work งาน ไม่ใช่ work อย่างนั้นนะ นี่จะอยู่นี่ ทาง เขาเรียกว่าไงนะ ทางตอนใต้เยื้องมาทางขวานิดนึงอ่ะ มันจะอยู่ มันจะอยู่เหนือแคมป์ขึ้นมา ตรง chapter อ่า chapter สองนะ นี่จะอยู่ทางนี้ครับ นี่เลย ที่เราอยู่ มาของอาเธอร์ เนี่ย นี่แหละ ตรงนี้แหละ โอเค ไปกัน เมื่อเราเก็บ เมื่อเราเก็บครบหมดแล้วนะครับผม แผนที่ชิ้น นี่ที่ปฏิปะต่อกัน ถามว่าไง Can you find me เออ นายหาฉันเจอแล้ว อะไรประมาณนั้นมั้ง โอเค ไปกัน โอเคครับ แล้วนี่คือเบาะแสชิ้นที่สองนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ทางตอนเหนือของสตรอเบอรี่ เยื้องซ้าย เยื้องขวามานิดนึง นี่ มันอยู่ทางใต้ของ อ่า สถานีรถไฟ อ่า พวกนี้ นี่ โอเคครับ นี่คือชิ้นที่สามนะครับผม ของ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ ลายแทง
Uh, making a
อะไรก็ตามนั่นแหละครับ
point with you.
ของฆาตกรต่อเนื่อง
Huh.
อันนี้คือชิ้นที่สามนะครับผม อยู่ตรงนี้ ของทางใต้ของเมืองโรส โอเค นี่คือชิ้นที่สามนะครับผม นี่คือชิ้นที่สอง แล้วสองอยู่ไหนวะ เอาประมาณ เมื่อเราเก็บ เมื่อเราเก็บครบหมดแล้วนะครับผม แผนที่ชิ้น นี่ที่ปฏิปะต่อกัน ถามว่าไง Can you find me เออ นายหาฉันเจอแล้ว อะไรประมาณนั้นมั้ง โอเค ไปกัน โอเคครับ อันนี้เมื่อเราเก็บครบหมดแล้วนะ อันนี้แผนเอ่อภารกิจมันจะขึ้น นี่ตรงนี้ ทางใต้ของ valantine เลยครับ นี่จะอยู่ตรงนี้เลย เมื่อเราเก็บครบทั้งสามชิ้นแล้วนะ อาเธอร์จะไขเอง ปั๊บ อื้อหือ กลิ่นอย่างแรง ถ้าดูจากอาเธอร์นะ โอ้โห my god จดหมาย แอดมันที่รัก เราจะไปอ่านเองนะ ผมขี้เกียจอ่าน มีจดหมายอีกฉบับหนึ่ง ก็ไปอ่านเองเหมือนกันครับ แคปหน้าจอแล้วอ่าน โอ้โห เสียง เสียงก็น่ากลัว อันนี้น่าจะเป็นคนที่หายตัวไป โอ้ มีผู้หญิงด้วย ก็คงจะเป็นที่นอน โอ้ คุณพระคุณเจ้า โอ้ย บัดเดียวล่วงเลยเหรอ มองหาผมอยู่เหรอ
Have you come for me?
เออ
Or was this all nasty surprise?
หรือว่าเป็นเพียงเรื่องประหลาดใจ หรืออาจจะใช้ทั้งสองอย่าง หืม
Or maybe it's both. Maybe it is a nasty surprise, even though you knew I was going to be here.
บางทีอาจจะเป็นเรื่องประหลาดใจเว้นแต่ คุณอยากจะรู้ ว่าอยู่ที่นี่ อันไหนดี กว่า
Which is it?
โคตรจิตเลย
You should think about that.
คุณควรคิดดูให้ดี
Save yourself
เก็บความคิด ให้ควรว่าต่อไปจะเกิดอะไร
thinking about what's about to happen.
ขึ้น
Now,
จิตเลยวะ ผมจะไม่โกหกมัน นะ
I'm not going to lie.
ผมจะไม่โกหกนะ อาจจะไม่น่าดู
It's not going to be nice
ไม่สนุก
and fun. I mean,
ผมหมายถึง
<laughs> it'll be fun for me,
ผมคง สนุกกับมัน แต่กับ
but it won't be nice
คุณ คงไม่
for you.
พูดจบยัง ฮะ
Dead.
Still think you're tough?
เฮ้ย อีกตายเลย ดึกแล้วเหรอเนี่ย เราอยู่นานแค่ไหนวะ โอเค ใต้ปล่องไฟไม่มี
Okay, boy. Yeah.
โคตรโรคจิต เป็นไง โอ้ เป็นค่ำคืนที่สวยงามจริงๆ
This has nothing to do with me.
เจนเพื่อนเกลอ
Ah, I don't like seeing such things.
หมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังขายอยู่อ่ะ นี่ก็ อ๋อ เวลาไม่ได้บอก
Found that fella you were looking for.
Which fella?
คนที่คุณตามหาอยู่
Fella been...
คนที่
Been...
ทำเรื่อง
Well,
ไม่เดียวไว้
it ain't nothing nice. A lot of folk disappeared over the past few years.
มีหลายคนที่ หายตัวไปในช่วงสองสามปีมานี้
This sick son of a bitch, well, he ain't right in the head.
ไอ้จิตป่วยนี่ วิปริตมาก ท่าทาง สติไม่ค่อยดี
That's so.
งั้นเหรอ
Head over to the cellar
ไปห้องที่ห้องใต้ดิน
of that broke-down shack on the road to the falls.
ที่ เพิ่งล้างตามทางน้ำตกเหรอ
See for yourself.
ไปดูให้กับ ตา โอเค
Okay, well, come on then.
นี่
My name is Edmund.
ชื่อเอ็ดมัน เอ็ดมันลอรี่
Edmund Lowry Junior
จูเนียร์
And you'll remember that, my friend.
นายจำชื่อไว้ให้ดีนะ
I'm sure I shall. Uh, you are a frightening fella.
จะไม่มีวันลืมเลย
Oh, I'll behave, sir.
ผมจะทำ ตัวดีครับท่าน
I'll behave as expected.
ผมจะทำตามทุกอย่าง
Well, you better. Now, I'll get you a lawyer, don't you worry about that. You get in that cell, come as you be.
อื้อหือ
Get him off! Get him off me!
Oh, oh, thank you. Oh, thank you. My Lord. What a monster.
ปีศาจอะไรกันเนี่ย
Yeah. Well, like I said, have someone head up to his cabin.
เอออย่างที่บอก ให้คนไปที่กระท่อมนั่น
I think he killed quite a few.
ให้เขาดู ผมคิดว่าฆ่าไป เยอะอยู่
Oh, there's a lot of sick bastards out there.
ข้างนอกนั่นมีพวกจิตแบบนี้อีกเยอะ
Here.
อันนี้เงิน
Here. Here's some money for your trouble.
ค่าเสียเวลา ของคุณ
Thank you, Sheriff.
ยี่สิบดอลลาร์นี่นะ
What a mess!
เลยสินดีทำไมหนังสือพิมพ์ยังขายอยู่อ่ะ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 
Now we gotta get this body out of here.
อ่า